สวัสดีครับพี่น้อง เจอกันตอนเช้าๆนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่นี่ครับพี่น้องครับอยู่ ปากทางเข้าวัดลาดประดุกนะครับอยู่หลังโฮมโปรครับ เดี๋ยวใส่เข้ามา งานจะอยู่หลังโฮมโปรเลยครับผม นี่ครับ ทีมงานเรากำลัง เริ่มงานกันแต่เช้าเลยครับผม ทีมเวทีเขานะครับ เริ่มงานเลยครับตอนเช้าๆนะครับผมพี่น้อง ปากทางเข้าวัดลาดประดุกนะครับนนทบุรีนะครับผมฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับให้ทีมงาน สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผม และนี่ก็จะเป็นหม่องอยู่หม่องเซานะครับนี่ ที่พักผ่อนนะครับของ พี่แดนเซอร์นะครับแล้วก็มาเป็นทีมงานเฮาบางส่วนอาจารย์นักดนตรีนะครับประมาณนี้ นี่นะครับ พักผ่อน อยู่หม่องเซา โอเคครับ ผมเบิดมือครับพี่ นี่ก็จะเป็น รถ ที่รอ standby ในช่วงบ่ายนะครับ ขออนุญาตเข้าฮ่มครับพี่น้อง นี่นะครับ เริ่มงานประมาณได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้แปดโมงแปดโมงครึ่ง เริ่มงานแปดโมงครึ่งนะครับผม เริ่มงานแปดโมงครับเริ่มงานได้ประมาณได้ได้มาประมาณชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงแล้วพี่น้อง ประมาณสี่โมงครับเสร็จนะครับ สี่โมงนะครับ สี่โมงเวทีก็จะ ขึ้นแผงหลังแผงหน้าแผงข้างครับ หลังลาน มันก็ได้หม่องอยู่ดีแฮะ นี่ คันนี้จะเป็นจะเป็นรถนั่งร้านนะครับทุกนั่งร้าน หนักครับพี่น้อง รถบรรทุกหนัก ไฟเฮานะครับ รถไฟรถลำโพง ส่วนรถเครื่องปั่นก็ไปจอดแล้วครับพี่น้อง ไปจอดเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ตรงข้ามสิริชัยคาไม้นะครับพี่น้องทางเขา มากินข้าวว่าอันนี้ แซ่บแซ่บครับเขา นะครับด้วย ปาร์คนนทบุรีเพิ่น ซื้อร้านหยังผมก็จำไม่ได้ครับ แต่ว่าแซ่บคักพี่น้อง เดินทางครับร้อยสี่สิบโล ร้อยห้าสิบโลโดยประมาณครับ เลิกเมื่อคืนนี้เลิกตีหนึ่งนะครับผม ขอโทษขออภัยพี่น้องที่แจ้ง อ่าตีสองไปนะครับ เพราะว่า เนื่องจาก ผู้จัดและเจ้าหน้าที่นะครับคุยกันแล้วให้เลิกตีหนึ่งนะครับ ตามปกติเขาก็สิเลิกตีสองนะครับ ให้เลิกตีหนึ่งโดยประมาณนะครับ อยู่อ่า วัดจุกเชื้อนะครับก็ที่พบพ่อ กับ พี่ใหญ่นะครับผม สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ในวันที่สี่นี่ครับ วันที่สี่สีฮอนนี่ นะครับ หลังจากที่ สาวน้อยลำเพลินโชว์ได้ไปทำการแสดงมานะครับ คนหลายครับ คนประมาณสองพัน สองพันกว่า ได้อยู่ครับ แรงนี้แรงนี้ผมก็ว่าสิไลฟ์สดอีกคือเก่านะครับ พี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ช่องลุงปิยะน้ำแน่ครับ อาจจะได้สดที่เก่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับ ติชมได้ครับผม ติชมได้นะครับ ผิดพลาดหม่องใดนะครับ พี่น้องแจ้งมาได้เลยครับเดี๋ยวผมจะแก้ไขให้นะครับผม พี่น้องพี่น้องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้ครับแล้วผมจะแก้ไขให้นะครับ ผิดพลาดตรงไหนนะครับ กล้องบ่ชัดเสียงบ่ได้นะครับ มุมกล้องมุมภาพเป็นจั่งใดครับ ทางไกลทางไกลเนาะพี่น้อง ทางไกล มันก็จะมีผลดีผลเสีย ต่างกันนะครับถ่ายทางไกลก็จะได้เห็นภาพรวมครับพี่น้อง ไลฟ์สดไลฟ์สดจากมุมไกลจะได้เห็นภาพรวมนะครับ ของเวทีจะได้เห็นแสงสีเสียงนะครับ เห็นแสงสีเสียงนะครับเห็นเวทีเต็มระบบนะครับ ถ้าถ่ายทางไกลก็จะเห็น หน้านักร้อง คือจั่งพี่น้องว่าล่ะครับ จะได้เห็นหน้านักร้อง แต่ว่าก็สิบ่ได้เห็นภาพรวม บ่ได้เห็นความสวยงามของเวทีเต็มรูปแบบนะครับผม ผมก็สิผมก็สิ พาพี่น้องไปหน้าเวทีในช่วงแรกนะครับช่วงคือช่วงเต้ยนิวเจนนะครับ หลังจากนั้นผมก็สิมาฮ้านมิกนะครับก็ซั้นก็สิอยู่แถวนั้น นะครับถ่ายให้มันเห็นภาพรวมนะครับถ่ายโชว์ โชว์แสงสีเสียงนะครับโชว์พี่แดนเซอร์นะครับแล้วก็ โชว์ ทีมศิลปินนะครับ ให้เห็นภาพรวมทั้งเบิดนะครับ บ่บ่บ่เจาะจงว่า สิถ่ายศิลปินอย่างเดียวนะครับ ผมสิถ่ายให้เห็นแบบภาพรวมทั้งหมดนะครับ จะได้เห็นจอเห็นไฟ ถ้ามุมไกลมันก็ดีอย่างหนึ่งครับได้เสียงที่ดีนะครับได้เสียงที่ดี เสียงที่ดีเลยนะครับ ถ้าที่ใกล้ก็สิได้เสียงเสียงก็ ก็สิบ่เอ่อชัดส่ำฟังอยู่ไกลไกลฟังอยู่ร้านมิกนะครับพี่น้อง ฟังอยู่ร้านมิกก็ส่ำมาฟังของแท้ล่ะครับ แต่ก็ธรรมดานะครับไลฟ์สดผ่านโทรศัพท์นะครับพี่น้อง เป็นปกตินะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำครับผู้ใดที่เข้ามาใหม่นะครับที่เอ่อ สิเข้ามาเบิ่งแลงนี้นะครับพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องลุงปิยะนำนะครับ เมื่อคืนนี้ดีใจหลายครับคนเบิ่งช่วงหนึ่งพันกว่า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ดันๆครับดันๆกันไปนะครับ พี่น้องบอกให้ไลฟ์ผมก็สิไลฟ์ให้เบิ่งซุมื้อนะครับผม ไลฟ์ได้ซุมื้อนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องนั้นนะครับผม ติดตามช่องลุงปิยะนะครับลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับ หัวหน้าทีมงานนะครับบ่ว่าสิเป็นแสงสีเสียงเวทีนะครับลุงปิยะจะเป็นผู้ดูแลทั้งเบิดนะครับผม ลุงปิยะเป็นผู้ควบคุมผู้ดูแลนะครับ เป็นที่ปรึกษาให้ทีมงานนะครับ ประมาณนี้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับขอกราบสวัสดีครับ